อยู่เมืองกาญอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ด้านมะขามเตี้ย
อะไรนะ
ด้าน
ด่านมะขามเตี้ย
ด่านมะขามเตี้ย
อ่าใช่
มันจะทะลุออกไปทางไซโยกได้
อืม
เป็นน่องไม่เป็นน่องเนี่ยน่าจะเป็นน่องเจ็บน้อยกว่า อันนี้มันไม่เป็น
ใช่เป็นหนองเจ็บน้อยกว่า
เพราะเมื่อมันน่องกัด
ผ่านการเป็นหนองมาแล้วเหรอจ๊ะ
เออเออช่วงก่อนนั้นนะที่ว่าตัดอะมันเป็นอยู่ ช่วงที่ว่าตัดตอนนั้นมันเป็น
เนี่ยหนังอย่างเงี้ยน้องต้องตัดออก ตัดหนังออก
อืม
อันนี้อึดอัดไหม
ก็นิดนึง ครับ
บางทีข้างไหนที่เราถอดบางทีหนังมันเยอะ
อืม
มันหนังมันขึ้นใหม่มันแซงมันขึ้น
เดี๋ยวนะจ๊ะ หนึ่ง สอง
มึงต้องเจ็บแทนกูกูเจ็บ
ขอเจ็บแทนพี่แดงกูแค้นเลยกู
ดูหนัง
มันเรื่องมันไม่เป็นน่องไง
ถ้าน้องรอให้มันเป็นหนองการดูแลแผลก็
ลำบาก
อาจจะ1 อาทิตย์ก็กลายเป็นสอง
อืม
โหหนังยัง อีกก้อนหนึ่งอ่ะ
แต่ถ้ามันติดเชื้อนะมึงตัดนิ้วทิ้งเลย
หืม
อย่างอื่นเป็นเยอะแยะอบตผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยไม่เป็นเลยเล็บขบ
ครับ
อืมดูหนัง
มันใช้เวลาเว้ย
อืมนี่ดู อืมดู
นั่ง มันเข้าไปยุ่งไงมันออก
อืม
โล่งไหม
มันเวลานั้น มันออกไม่ได้ไงเพราะมันเราตัดไม่เกลี้ยงอ่ะมันก็ยุ่งไงมันขายเลย
ก็ได้ แต่คว้านเองก็ไม่กล้าคว้าน
โอ้โหงอเราเจ็บเราก็หยุดเลย
ให้คนนี้ควานให้
โอ้โห
โอ้โห
ผมคว้านนะคราวนี้เรามันได้จ้างแน่
ฮะ ให้คนนี้ควานให้
อ่า อันนี้ขนาดนี้แล้วยังเซี่ยวเลยว่าจะเจ็บเลย
อันนี้
ยาชาไม่ต้องใช้เลยนะ
อืม
พ่นสเปรย์ ยังไงก็รู้สึกนิดหน่อย พร้อมแล้วจ้ะ
มัน มาแล้วก็ต้องโอ้
ยัง อ่ะ สุดรอ หนึ่ง สอง
โอ้
my god หนู
ยังเหลือเยอะไหม
ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ ดูชิ้น
โอ้ย อันนี้วันนี้ตอนนี้คิดว่ามันน่าจะเล็กกว่านี้
อันนี้หนูว่าหนูใหญ่ไหม
ก็ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่เลยแหละ
แต่มันไม่ยาวทุกทีมันจะยาวออกมาด้วย
อันนั้นมันเล็บ อันนี้เราไม่ได้เป็นเล็บนะ
ใช่ อืม